ว้าว iOS สิบเจ็ด นะครับ มีการเพิ่มเสียงเรียกเข้าแล้วก็เสียงเตือนมาใหม่ด้วยนะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับผม ก็เมื่อวานนี้น้องมดรัตติกรนะครับ ได้โทรมาบอกว่า เออพี่หมอคอมครับ ไปฟังสอนใช้ง่ายนิดเดียวเขาบอกว่าใน iOS สิบเจ็ด ที่กำลังจะออกตัวทดสอบ อาร์ ซี เนี่ยครับผม Release Candidate
ไอฟคาม
อ่า
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
มีเสียงเรียกเข้า
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
และเสียงเตือนใหม่ด้วยอ่าวิธีการเข้าไปลองฟังกันดูก็ไปที่การตั้งค่าอ่า
การตั้งค่าเสียงเรียกเข้าจอกจอก
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over นะครับผมเนี่ยอ่าผมเข้ามาแล้วเนี่ยอ่าก็มาที่หัวข้อ
จี๊ดจี๊ดปุ่ม การตั้งค่าเสียงและการสั่นหัวข้อ
การตั้งค่าแล้วก็มาหาหาหัวข้อเสียงและการสั่นเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับเราจะไปที่หัวข้อ
เสียงเรียกระดับเสียงแปดสิบปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มการสั่นปุ่มปรับเสียงจะมาเสียงเรียกเข้าจอกจอกจี๊ดจี๊ดปุ่ม
เสียงเรียกเข้าตอนเนี้ยผมใช้อันเนี้ยน่ารักดีจอกจอกจี๊ดจี๊ดเขาตั้งชื่อน่ารักทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปลองเปลี่ยนกันดูนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน voice over นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานทั่วไปก็ดูตามเคอร์เซอร์ได้เลยนะครับขอเข้าไปเลยเพราะบันทึกหน้าจออยู่ด้วย
คลีกซาบิสคลิปสมอลเลเตอร์คามาปุ่ม
อ่าเนี่ยครับ
การสะท้อนค่าเริ่มต้นคลีกซาบิสการสะท้อนกระดกปุ่ม
เนี่ย โอ้มีกระดก
กระท่อมปุ่ม
กระท่อมโอ้โห
กาน้ำปุ่ม
กาน้ำอ่ะเราลองฟังกาน้ำ
กาน้ำ
อ่าอย่างเงี้ย
ขั้นปุ่ม
ขั้นขั้นขั้น
ขั้นข่าวด่วนปุ่ม
ข่าวด่วนข่าวด่วน
ข่าวด่วนคลี่คลายปุ่ม
คลี่คลายคลี่คลาย
คลี่คลายคาโนปีปุ่มจอกจอกจี๊ดจี๊ดปุ่ม
เนี่ยแต่ผมชอบอันนี้ชอบอันนี้
จอกจอกจี๊ดจี๊ด
นี่แบบนี้แบบนี้อ่ะคือลองไปหาฟังกันดูนะอ่ามันมี
ดาวพุธปุ่ม
มันเนี่ยมันมีเยอะดาวพุธ
เดินทางปุ่ม
เดินทาง
ต้นกล้าปุ่ม
ต้นกล้า
ทางช้างเผือกปุ่ม
ทางช้างเผือกอย่างเงี้ยอ่ะผมยังใช้จอกจอกจี๊ดจี๊ดอยู่นะครับซึ่งอ่ะย้อนออกมาปั๊บ
เสียงเรียกเข้าจอกจอกจี๊ดจี๊ดปุ่มเสียงข้อความทางเดินปุ่ม
อ่า ตัว เสียงเตือนต่างๆอย่างเช่นตัวเสียงข้อความ
วอยเมลใหม่เหยียบปุ่ม
voice mail ใหม่
เมลใหม่ตามเก็บปุ่ม
เมลใหม่เหล่านี้ครับอย่างเช่นข้อความ
วอยเมลเสียงข้อความทางเดินปุ่ม
เสียงข้อความเนี่ยเรากดเข้าไปแล้วก็ไปเลือกได้เนี่ยครับ
การสั่นค่าเริ่มต้นปุ่มดีดกลับปุ่ม
อ่านี่ครับ เนี่ยมี
ชัยโยปุ่ม
ชัยโยอ่ะชัยโยถ้าผมอยากเวลามี เอส เอ็ม เอส เข้ามาเนี่ยเราสามารถเข้ามาแล้วก็เลือกมีเสียงใหม่ๆให้ลองใช้งานได้เยอะขึ้น
ชัยโย
อ้าวชัยโยเป็นแบบไหนทำไมเงียบ
ชัยโยดีดกลับปุ่ม
ดิดกลับ
ดีดกลับ
โอ้ถ้าเป็นอันนี้มันเอ่อผมผมใช้การบันทึกหน้าจอมันก็จะไม่ไม่มีเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะก็ลองนำไปลองปรับเล่นกันดูว่าชอบใช้เสียงไหนกรณีที่ไม่อยากที่จะซื้อเสียงริงโทนใหม่ๆแต่ว่าเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยมีคนโทรเข้ามาเนาะก็ ในตรงนี้ผมให้ฟังเสียงไม่ได้เนาะ
ดีดสายปุ่มต้อนรับปุ่มถลายปุ่ม
นะ ก็เราก็สามารถที่จะอย่างเช่น เอส เอ็ม เอส มา iMessage มาก็เลือกได้ตามต้องการ การที่เราเคาะไปแล้วมีเสียงให้เราได้ยินแล้วเราชอบเนี่ย คือการเลือกในส่วนของเสียงเรียกเข้านั้นแล้ว แล้วก็เสียงข้อความนั้นแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเอ่อเรารู้สึกไม่ชอบก็กลับมาที่เดิมมาที่การตั้งค่ามาที่เสียงและการสั่นแล้วเลือกที่หัวข้อเสียงเรียกเข้าหรือเสียงข้อความเสียงเมลแล้วก็เลือกเปลี่ยนเสียงเนี่ยครับเราก็ปัดขวามาเรื่อยๆ
ทางเข้าปุ่ม
เนี่ยทางเข้าเราต้องการก็หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง
ทางเข้า
อ่าเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงนะแต่ว่าพออยู่ในตรงนี้มันก็จะไม่ได้ยินเนาะโอเคลองนำไปศึกษาเรียนรู้กันดูครับว่าเมื่อมีอะไรใหม่ๆมาเราก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันขอบคุณน้องมดรัติกรด้วยที่นำข่าวสารมาบอกกันขอบคุณช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวด้วยผมก็เปลี่ยนไปใช้จ๊อกจ๊อกจี๊ดจี๊ดแทนเลยชอบเลยครับผมเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ลิงโทนแบบเสียตังค์เนาะก็เอาเป็นว่าก็ Apple ได้เพิ่มเสียงเรียกเข้าเสียงเตือนใหม่ๆมาให้ใน iOS สิบเจ็ด แล้วนะครับหวังว่าสัปดาห์หน้าตัวเต็มออกมาเราก็จะได้ใช้งานแล้วคงจะมีอะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยล่ะนี่ก็นำข่าวสารมาบอกกันกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ